วัดจาริกแสวงบุญทั้ง สิบเอ็ด สังฆมณฑลในประเทศไทย อัครสังฆมณฑลกรุงเทพ สี่แห่งได้แก่ หนึ่ง อาสนวิหารอัสสัมชัญ จังหวัดกรุงเทพ สอง วัดนักบุญยอแซฟ จังหวัดอยุธยา สาม วัดคอนเซปชัน จังหวัดกรุงเทพ สี่ สักการสถานบุญยราศีนิโคลัส บุญเกิดกฤษบำรุง จังหวัดนครปฐม สังฆมณฑลราชบุรี เจ็ดแห่งได้แก่ หนึ่ง อาสนวิหารแม่พระบังเกิดบางนกแขวก จังหวัดสมุทรสงคราม สอง วัดนักบุญยอห์นบอสโก จังหวัดราชบุรี สาม วัดนักบุญอันตน ดอนมดตะนอย จังหวัดราชบุรี สี่ วัดแม่พระมหาทุกข์ท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ห้า วัดแม่พระฟาติมาห้วยคลุม จังหวัดราชบุรี หก วัดนักบุญฟรังซิสเซเวียผุทอง จังหวัดกาญจนบุรี เจ็ด บ้านพระหฤทัย จังหวัดสมุทรสงคราม สังฆมณฑลจันทบุรี หกแห่งได้แก่ หนึ่ง อาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมน จังหวัดจันทบุรี สอง วัดพระหฤทัยแห่งพระเยซูเจ้า ศรีราชา จังหวัดชลบุรี สาม วัดเซนต์นิโคลัส พัทยา จังหวัดชลบุรี สี่ วัดแม่พระประจักษ์ที่เมืองรูท บางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ห้า วัดอารักขเทวดาโคกวัด จังหวัดปราจีนบุรี หก วัดแม่พระราชินีแห่งสันติภาพ อรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว สังฆมณฑลเชียงใหม่ แปด แห่งได้แก่ หนึ่ง อาสนวิหารพระหฤทัย จังหวัดเชียงใหม่ สอง วัดแม่พระเมืองลูด จังหวัดลำปาง สาม วัดแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ แม่ปอน จังหวัดเชียงใหม่ สี่ วัดนักบุญปาตริก ปาตึง จังหวัดเชียงใหม่ ห้า วัดนักบุญไมเคิลการิกอยส์ เชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ หก วัดแม่พระปฏิสนธินิรมน เมืองนาม จังหวัดเชียงใหม่ เจ็ด วัดนักบุญเปาโลแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน แปด วัดแม่พระลูกประธรรม ขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังฆมณฑลเชียงราย แปด แห่งได้แก่ หนึ่ง อาสนวิหารแม่พระบังเกิด จังหวัดเชียงราย สอง วัดคู่วิวาศักดิ์สิทธิ์ จังหวัดเชียงราย สาม วัดพระจิตเจ้า อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย สี่ วัดแม่พระแห่งปวงชนนานาชาติ อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ห้า วัดนักบุญฟรังซิสเซเวีย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย หก วัดแม่พระปฏิสนธินิรมน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เจ็ด วัดแม่พระแห่งภูเขาคาแมว อำเภองาว จังหวัดลำปาง แปด วัดนักบุญมอนิกา อำเภอเมือง จังหวัดน่าน สังฆมณฑลนครสวรรค์ ห้า แห่งได้แก่ หนึ่ง วัดนักบุญลูกา บางขาม จังหวัดลพบุรี สอง อาสนวิหารนักบุญอันนา จังหวัดนครสวรรค์ สาม วัดเซนต์นิโกลัส จังหวัดพิษณุโลก สี่ วัดพระมารดานิจานุเคราะห์เข็กน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ ห้า วัดนักบุญเทเลซาแม่สอด จังหวัดตาก สังฆมณฑลสุราษฎร์ธานี จำนวน หก แห่งได้แก่ หนึ่ง อาสนวิหารอัครเทวดาราฟาเอล จังหวัดสุราษฎร์ธานี สอง วัดแม่พระองค์อุปถัมภ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สาม วัดแม่พระฟาติมา บ้านแสงอรุณ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สี่ วัดแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ จังหวัดภูเก็ต ห้า วัดแม่พระประจักษ์เมืองลูด จังหวัดสงขลา หก วัดนักบุญเปโตร เบตง จังหวัดยะลา อัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง มีทั้งสิ้น ห้า แห่งได้แก่ หนึ่ง อาสนวิหารอัครเทวดามีคาแอล ท่าแร่ จังหวัดสกลนคร สอง รองอาสนวิหารนักบุญอันนา หนองแสง จังหวัดนครพนม สาม วัดนักบุญยอแซฟคำเกิ้ม จังหวัดนครพนม สี่ สักการสถานพระมารดาแห่งมรณสักขี สองคอน จังหวัดมุกดาหาร ห้า วัดพระคริสตราชา ช้างมิ่ง จังหวัดสกลนคร สังฆมณฑลอุบลราชธานี ห้า แห่งได้แก่ หนึ่ง อาสนวิหารแม่พระนิรมน จังหวัดอุบลราชธานี สอง วัดนักบุญยอแซฟหนองทามน้อย จังหวัดศรีสะเกษ สาม วัดพระวิสุทธิวงศ์หนองคู โนนหนามแท่ง จังหวัดอำนาจเจริญ สี่ วัดอัครเทวดามีคาแอล ซ่งแย้ จังหวัดยโสธร ห้า วัดอัครเทวดาราฟาเอล บุ้งไหม จังหวัดอุบลราชธานี สังฆมณฑลนครราชสีมา หก แห่งได้แก่ หนึ่ง อาสนวิหารแม่พระประจักษ์ที่เมืองลูด จังหวัดนครราชสีมา สอง วัดนักบุญเทเรซาโนนแก้ว จังหวัดนครราชสีมา สาม วัดแม่พระคนกลางแจกจ่ายพระหรรษทานโคกปราสาท จังหวัดบุรีรัมย์ สี่ วัดนักบุญยอแซฟบ้านหัน จังหวัดนครราชสีมา ห้า วัดนักบุญเปาโลกลับใจแก้งเคราะห์ จังหวัดชัยภูมิ หก วัดบุญยราศีนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุง เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา สังฆมณฑลอุดรธานี มี หก แห่งได้แก่ หนึ่ง อาสนวิหารพระมารดานิจานุเคราะห์ จังหวัดอุดรธานี สอง วัดนักบุญยูดาบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สาม วัดแม่พระฟาติมาเมืองพล จังหวัดขอนแก่น สี่ วัดอัครเทวดาราฟาเอล บ้านท่าบ่ม จังหวัดเลย ห้า วัดแม่พระแห่งลูกประคำเวียงคุก จังหวัดหนองคาย หก วัดนักบุญมัทธิว บ้านกลาง จังหวัดบึงกาฬ รวมเป็นจำนวนวัดจาริกแสวงบุญ ทั้ง สิบเอ็ด สังฆมณฑลทั้งสิ้น หกสิบหก แห่ง